มีเพียงใช้วิธีของชายหญิง ยามที่ร่วมอภิรมย์ ถึงจะได้โอกาสแย่งมา
เมืองทางใต้ก้าวลี้ เมื่อกี้ก็ยังอยู่นี่ หายไปได้ไง ที่นั่นนี่เอง แม่นาง นี่เจ้าเองหรอกหรือ ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้ อ๋อ ดีจริงๆที่แท้ยาก็มาอยู่กับแม่นางนี่เอง ยานี่บางทีอาจช่วยรักษาภรรยาข้าได้ ข้าขอขอบคุณเจ้าแทนนาง
ท่านมีภรรยาแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
นางชื่อว่าอะไร
นางชื่อว่าอาลัว
อาลัว
กล้าขโมยยาของข้าอย่างนั้นเหรอ
เช่นนั้นข้าน้อยขอตัวลาก่อน อ๋อจริงสิ ข้าน้อยหวังหวยชิงยังไม่ทราบนามของแม่นางเลย เผื่อวันหน้าจะมีโอกาสตอบแทนพระคุณ
ข้าชื่อเสี่ยวหลง
เสี่ยวหลง
วันนั้นที่โรงเตี๊ยม ขอบคุณคุณชายที่ยื่นมือเข้าช่วย
โรงเตี๊ยมหรือ
ข้าสงสัยว่านางเป็นปีศาจ
ฉะนั้นข้าขอตัวก่อนนะไม่ต้องส่งข้าละ
แย่แล้ว มาไวขนาดนี้เลยเหรอ คุณชายไม่รีบกลับบ้านแล้วเหรอ
ข้าคิดว่า รออีกสักครู่จะดีกว่า
ห้ามมายาเหรอ ลูกไม้ตื้นๆแบบนี้ ก็คิดจะปิดบังข้าเหรอ
คุณชายดูทางนั้น
นางตัวแสบกล้ามาแย่งข้าเหรอ
หากพบกับคนที่มีพลังหยางบริสุทธิ์ พลังของเขาแข็งแกร่งมาก การแย่งชิง มีเพียงใช้วิธีของชายหญิง ยามที่ร่วมอภิรมย์ ถึงจะได้โอกาสแย่งมา